โยสวัสดีน้องเลิฟนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาแจกเซิร์ฟ VIP Blox Fruits นะครับ ก็ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่มาแจกช้านะ ก็มีน้องๆมาถาม ว่าเมื่อไหร่แจกอะไรเงี้ยก็มาทำให้แล้วนะครับ ก็มาช้านะ ไปดัน rank Free Fire ต่อละไปละ